ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ศัตรูคนใหม่ของกลุ่มหมวกฟางกับการบุกฐานหนวดดำเพื่อไปช่วยเหลือโคบี้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด นะครับซึ่งแน่นอนเนื้อเรื่องนั้นกำลังปูเข้าสู่ภาคใหม่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาคนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆมากมายแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าโดยมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ถูกเริ่มต้นขึ้นโดยเป็นลูฟี่นั้นนะครับกำลังกระเด็นออกจากเรือทาวซันซันนี่แต่ว่าลูฟี่นั้นได้ไปคว้ามือของจิวเวลรี่บอนนี่เอาไว้แต่ว่าลูฟี่ก็ไม่รู้จักนะครับว่าจิวเวลรี่บอนนี่นั้นคือใครยายนั่นมันเป็นใครกันนะชอปเปอร์นะครับที่กระเด็นไปกับลูฟี่ด้วยก็เลยตอบในทันทีเธอน่ะโผล่ขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้ส่วนจิวเวลรี่บอนนี่นั้นนะครับที่ถูกลูฟี่ช่วยมานะครับก็กำลังบ่นใหญ่เลยไอ้เจ้าปีศาจเมื่อตะกี้เนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ยฮะมันยังคงอยู่ใต้น้ำนี่เหรอส่วนลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับที่เห็นกัปตันของตนเองนั้นลอยละลิ้วไปไกลนะครับได้เพียงแต่มองเจ้าลูฟี่เนี่ยมันจะบินอย่างนั้นไปได้อีกนานแค่ไหนกันล่ะว่าแต่ว่าเธอคนนั้นเนี่ยบอกอะไรอยู่ข้างล่างนะมันต้องมีอะไรน่ากลัวเนี่ยอยู่ใต้น้ำแน่เลยฉันเริ่มจะกลัวแล้วล่ะทันใดนั้นเองมีฉลามปริศนานะครับโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำและทำการพุ่งชนเรือเทาสั้นซันนี่เล่นเอาเรือเทาสั้นซันนี่ในตอนนี้กระเด็นจมน้ำลงไปเลยโซโลเมื่อเห็นนะครับถึงกับตกใจบ้าน่ะนั่นคืออะไรกันนั่นมันฉลามยักษ์ไม่ใช่หรอมันทำจากเหล็กไม่ใช่หรือไงส่วนจินเบที่เห็นท่าไม่ดีแล้วที่เห็นลูฟี่นั้นร่วงหล่นลงไปในน้ำถ้าจะแย่แล้วล่ะลูฟี่คุงหล่นลงไปในน้ำแฟรงกี้ช่วยดูแลหางเสือเรือแทนฉันหน่อยเดี๋ยวฉันจะไปช่วยพวกนั้นเองแฟรงกี้นะครับที่คุมหางเสือเรือในตอนนี้นะครับจึงเร่งเครื่องอย่างหนักเลยเพื่อจะบินขึ้นไปเหนือฟ้าเพื่อจะหนีการโจมตีของฉลามเหล็กแต่ปรากฏว่าฉลามเหล็กนั้นนะครับสามารถยิงปืนใหญ่ออกมาจากปากของตนเองได้และยิงเข้าใส่เรือเทาสั้นซันนี่จึงทำให้ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้นะครับกระเด็นตกลงไปในน้ำแทบจะทั้งหมดเลยและเรือเทาสั้นซันนี่ในตอนนี้ก็กำลังอับปางจมลงไปในน้ำในทันทีตัดไว้ที่จินเบย์ที่กำลังพุ่งไปใต้น้ำและรีบไปช่วยเหลือลูฟี่ลูฟี่ชอปเปอร์ไม่ต้องกังวลฉันอยู่นี่แล้วว่าแต่ว่าเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเสียงระเบิดนี่ยังไงก็แล้วแต่เราเนี่ยต้องไปจากที่นี่ก่อนจินเบย์นะครับที่โผล่พ้นเหนือน้ำเมื่อเห็นฉลามยักษ์นะครับถึงกับตกใจอะไรมันจะล้ำสมัยขนาดนี้ถึงว่าฉันเนี่ยไม่สามารถคุมหางเสือเรือได้เลยแต่เมื่อจินเบย์นะครับหันไปเห็นนะครับเจ้าฉลามยักษ์นะครับปรากฏว่าเจ้าฉลามเหล็กยักษ์นี้กำลังยิงปืนใหญ่ใส่เขาจินเบย์นะครับจึงรีบเตือนพวกลูฟี่ในทันทีพวกนายเนี่ยรีบกั้นหายใจซะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลและทันใดนั้นเองนะครับจินเบย์นะครับจึงดิ่งไปใต้ท้องทะเลนะครับเพื่อรอดจากการโจมตีตัดไปที่ฉลามเหล็กยักษ์ในตอนนี้จึงเปลี่ยนเป้าหมายนะครับโดยมันตั้งใจจะทำลายเรือเทาสั้นซันนี่ แต่ทันใดนั้นเองมีหุ่นยนต์เหล็กยักษ์ปริศนาปรากฏตัวขึ้นและทำการต่อยนะครับฉลามยักษ์ตนนั้นนะครับไปอย่างรุนแรงเลยส่วนลูกเรือกลุ่มหมวกฟางคนอื่นที่อยู่บนเรือนะครับตอนนี้เนี่ยก็หนีตายกันใหญ่เลยโซโลนั้นช่วยบลูกนะครับจากการจมน้ำซันจินั้นพยายามจะช่วยเหลือนะครับโรบินนะครับจากการที่จมน้ำเป็นเพราะว่าเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจและเหตุการณ์ถูกตัดไปใกล้ๆเกาะนะครับที่ลูฟี่กำลังอยู่กันในตอนนี้นะครับโดยในตอนนี้กลุ่ม จี สิบสี่ นั้นก็ยึดสถานที่ตรงนี้เป็นฐานที่มั่นของตนเองโดยทาชิงิก็อยู่ที่นี่นะครับพร้อมกับเด็กๆนะครับที่พังฮาซาร์ดนะครับโดยในตอนนี้เธอนั้นก็พยายามรักษาเด็กๆให้เด็กๆนั้นนะครับได้ดื่มยากันและดูเหมือนว่าเด็กๆในตอนนี้จะดีขึ้นนะครับและตัวเริ่มเล็กลงนะครับเมื่อดื่มยาพวกนี้ซึ่งก็เด็กส่วนใหญ่นั้นนะครับก็ให้ความร่วมมือดีนะครับเพราะว่าต้องการจะหายนะครับจากโรคที่ตนเองเป็นอยู่โดยในตอนนี้จะมีรองผู้บัญชาการของ จี สิบสี่ นะครับอย่างรอปรากฏตัวขึ้นโดยเธอนั้นนะครับก็พูดถึงเฮลเมโปนี่ทาชิงิเธอเนี่ยเคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับพวกนั้นหรือเปล่าโดยทาชิงิก็บอกเลยแหละครับว่าเธอนั้นคิดว่าไม่สามารถทำอะไรได้หรอกเป็นเพราะว่าโคบี้นั้นเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเฮลเมโปแถมยังเป็นเหมือนรุ่นน้องของฉันด้วยก็น่าสงสารอยู่นะโดยเฮลเมโปในตอนนี้กำลังอ้อนวอนหน่วยซอสคนอื่นนะครับให้ไปช่วยเหลือโคบี้ฉันขอร้องล่ะพวกนายพวกเราไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันหรอโดยจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าฮิบารินั้นก็ขอร้องด้วยเช่นกันช่วยเขาเถอะโคบี้ช่วยฉันไว้เยอะด้วยเช่นกันโดยเฮลเมโปในตอนนี้นะครับพยายามนะครับจะขอนะครับคนของหน่วยซอสได้ไปช่วยเหลือนะครับแต่คนนึงเนี่ยจะชื่อว่าปรินนะครับก็บอกเลยแหละครับว่านี่นายเนี่ยกำลังบอกให้พวกเราเนี่ยไปที่เกาะโจรสลัดฐานของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นเหรอเราไปแย่รังพวกมันแบบนั้นเนี่ยเหล่าโจรสลัดเนี่ยได้ลุมถึงเราพอดีเหมือนผึ้งไงล่ะเฮลเมโปก็เลยพูดต่อในทันทีจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยก็อยู่ใกล้กับเกาะเอ็กเฮดนี่ถ้าแบบนี้เราไปเอาเซราฟิมออกมาทีเถอะแต่ปรินนะครับคนที่อยู่หน่วยซอสนะครับก็เลยตอบกลับในทันทีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพวกนายต้องใจเย็นๆก่อนนะพวกเรายังติดต่อเดรกไม่ได้เลยพวกนายต้องเข้าใจว่าตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝั่งของลูฟี่โดยจิวเวลรี่บอนนี่ในตอนนี้นะครับเธอก็ถอดเสื้อนะครับและทำการบิดนะครับเพราะว่าเสื้อตอนนี้เปียกใช่ไหมบอนนี่ก็เลยพูดในทันทีพวกนายไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นใครฉันถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่เลวร้ายเหมือนนายยังไงล่ะชื่อของพวกเราเนี่ยถูกเรียงข้างๆกันเลยนะแถมฉันเนี่ยก็อยู่ที่ชาบอนดี้เมื่อสองปีก่อนด้วยยังไงล่ะทางด้านลูฟี่นะครับก็เลยตอบกลับในทันทีฮะเธอก็เป็นรุ่นที่เลวร้ายเหมือนกันเหรอเนี่ยจิวเวลรี่บอนนี่ก็เลยตอบกลับต่อในทันทีก็ใช่นะสิฉันเนี่ยชื่อบอนนี่เป็นศัตรูของพวกนายนะจำเอาไว้แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณละกันลูฟี่ก็เลยตอบกลับในทันทีอ๋อไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันจะจำไว้ละกันโบกี้ก็พี่ฟี่ของเราเรียกชื่อผิดอีกแล้วนั่นแหละส่วนจิวเวลรี่บอนนี่ในตอนนี้ก็สงสัยในตัวของลูฟี่ว่าแต่ว่าในใบค่าหัวของนายเนี่ยทำไมเป็นแบบนั้นกันล่ะพวกเราคิดว่านายเนี่ยได้กลายเป็นคนผมสีขาวไปซะแล้วแถมหนังสือพิมพ์เนี่ยยังตีข่าวเรื่องนี้ซะใหญ่โตเลยล่ะทางด้านลูฟี่จึงอธิบายให้จิวเวลรี่บอนนี่ได้ฟังอ๋อนั่นน่ะเหรอเป็นตอนที่ฉันเนี่ยเป็นอิสระยังไงล่ะแต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้ดีแหละนะส่วนจิวเวลรี่บอนนี่ก็เลยบอกอีกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่นายอยู่กับจินเบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทึ่งเหมือนกันแหละนะส่วนจินเบนั้นก็เลยถามจิวเวลรี่บอนนี่ ว่าแต่ว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเรือและพรรคพวกของเธอล่ะจิวเวลรี่บอนนี่ก็เลยตอบกลับฉันเนี่ยมาที่นี่คนเดียวแต่ว่าเรือของฉันเนี่ยถูกไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดเหล็กตนนั้นเนี่ยกินฉันก็เริ่มหิวแล้วนะลูฟี่เมื่อเห็นแบบนั้นจึงชวนจิวเวลรี่บอนนี่ในการไปหาของกินอ่าฉันว่าเราเนี่ยไปหาร้านอาหารกันเถอะฉันเนี่ยก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันชอปเปอร์ที่อยู่ตรงนั้นก็เลยถามลูฟี่ต่อว่าแต่ว่านายเนี่ยมีตังค์เหรอลูฟี่จะไปกินอาหารน่ะจิวเวลรี่บอนนี่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยด่าในทันทีพวกนายเนี่ยโง่หรือเปล่าแถวนี้ไม่มีร้านอาหารอะไรทั้งนั้นหรอกเพราะที่นี่เนี่ยเป็นเกาะของรัฐบาลถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะบอกนายละกันที่นี่ก็คือเกาะเอ็กเฮดพวกนั้นเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะแห่งอนาคตห้าร้อยปีเป็นห้องการทดลองของเวก้าพังยังไงล่ะลูฟี่ก็เลยตอบกลับอ่าฉันรู้จักนะชื่อเวก้าพังบอนนี่ก็เลยตอบกลับในทันทีฉันก็มาที่นี่เพราะมีธุระกับเจ้านั่นยังไงล่ะและการถูกตัดไปนะครับเป็นหุ่นเหล็กนั้นที่ทำการช่วยเหลือนะครับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางเอาไว้แฟรงกี้กับอูซบถึงกับตกใจนั่นมันยักษ์ยักษ์นี่ว่ามันคือหุ่นยนต์และทันใดนั้นเองก็มีหญิงสาวปริศนาออกมาจากหุ่นยนต์นะครับแล้วก็พูดต่อ พลาดอีกจนได้ทำไมฉันถึงควบคุมความต้องการไม่ได้เลยล่ะแฟรงกี้เห็นแบบนั้นก็เลยพูดในทันทีฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นใครแต่ก็ขอบใจละกันที่ช่วยพวกเราเอาไว้หญิงสาวปริศนาคนนั้นก็เลยพูดต่อในทันทีฉันเนี่ยก็แค่บอกไอ้ฉลามเหล็กว่าให้สังเกตการรายงานแล้วก็ยิงถ้ามันกินพวกนั้นก็ไม่เหลือทองกันพอดีฉันตั้งโปรแกรมพลาดเองล่ะถึงอย่างนั้นก็เหอะใครบอกว่าฉันจะช่วยพวกโจรสลัดกันล่ะฉันถูกรัฐบาลโลกจ้างมาฉันคือด็อกเตอร์เวก้าพังยังไงเล่นเอาทุกคนนั้นถึงกับตกใจเลยนะครับที่ปรากฏต่อหน้าพวกเขานั้นก็คือด็อกเตอร์เวก้าพังและก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด นะครับแหมก็เป็นการเริ่มเรื่องนะครับเรื่องราวใหม่ของมังงะวันพีชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับก็เนื้อเรื่องกำลังจะเดือดและเป็นการขึ้นสู่ภาคใหม่ของวันพีชนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ